ในการบริหารราชการแผ่นดิน สมควรรวมผู้มีสติปัญญาไว้เป็นที่ปรึกษาในการบริหารราชการแผ่นดินพิจารณาเรื่องที่ราษฎรได้รับความเดือดร้อนรวมทั้งเรียบเรียงกฎหมายขึ้นเพื่อใช้บังคับแก่กรณีที่สำคัญ พระราชดำริในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ประเทศไทยรอดพ้นวิกฤตการณ์จากภัยคุกคามของมหาอำนาจตะวันตกในคราวนั้น ก็ด้วยพระบารมีแห่งพระอัจฉริยภาพในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้ทรงมีสายพระเนตรอันกว้างไกล ทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดตั้ง The Council of State หรือสถาบันปรึกษาราชการแผ่นดินขึ้น เพื่อให้คณะที่ปรึกษาได้มีโอกาสถวายความเห็นทั้งในด้านกฎหมายและเรื่องอื่นๆซึ่งต่อมาได้มีวิวัฒนาการตามยุคสมัยจนกลายเป็นสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาในปัจจุบัน โดยมีเลขาธิการคณะกรรมการกฤษฎีกาเป็นผู้รับผิดชอบงานและเป็นผู้บังคับบัญชา ซึ่งมีภารกิจสำคัญในการพัฒนายกร่างกฎหมายให้สอดคล้องทันสมัยกับนโยบายการพัฒนาประเทศ และให้คำปรึกษาทางด้านกฎหมายแก่รัฐบาลและหน่วยงานภาครัฐต่างๆ กว่าศตวรรษที่สำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาได้รับใช้สังคมไทยในการช่วยเหลือสนับสนุนและเป็นที่ปรึกษาให้ข้อมูลทางด้านกฎหมายเพื่อการบริหารงานของรัฐโดยมีจุดประสงค์เพื่อนำพาประเทศชาติและประชาชนให้อยู่ร่วมกันได้ด้วยความสงบสุขและสันติ เพราะเรายืนหยัดอยู่บนความเป็นกลางโดยอาศัยความเที่ยงธรรมและความโปร่งใสในการทำงานมาโดยตลอด โดยวิสัยทัศน์ดังกล่าว สำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาจึงก้าวไปสู่การเป็นองค์กรกลางทางกฎหมายจนเป็นที่ยอมรับเชื่อถือรวมถึงการพัฒนาสู่การเป็นศูนย์กลางข้อมูลสารสนเทศทางกฎหมายที่สำคัญของประเทศ และยังมุ่งพัฒนาทรัพยากรบุคคลให้เป็นผู้มีคุณภาพและประสิทธิภาพทั้งด้านวิชาการและคุณธรรม โดยมีภารกิจหลักอยู่ 6 ประการด้วยกันคือ ภารกิจประการที่ 1 งานร่างกฎหมาย โดยติดตามประสานงานด้านกฎหมาย เพื่อให้ทราบถึงสถานการณ์ความเคลื่อนไหวของการจัดทำกฎหมายขั้นตอนต่างๆเพื่อการวางแผนจัดทำกฎหมายให้สอดคล้องกับนโยบายของรัฐและรวมถึงการช่วยเหลือให้คำแนะนำแก่หน่วยงานของรัฐในการยกร่างกฎระเบียบข้อบังคับและประกาศต่างๆภารกิจประการที่ 2 การให้ความเห็นทางกฎหมาย กฎหมายที่ดีคือกฎหมายที่ใช้ได้กับสังคมณ กาลเวลาใดก็ได้ ดังนั้นการให้ความเห็นหรือการตีความกฎหมายจึงมีความจำเป็นเพื่อให้กฎหมายมีความสอดรับกับสังคมที่เปลี่ยนแปลงไปดังนั้นสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกามีหน้าที่ในการพิจารณาและจัดทำบันทึกความเห็นในทางวิชาการที่ใช้อ้างอิงเหตุผลทางกฎหมายได้ และเป็นการกำหนดแนวทางการปฏิบัติราชการให้หน่วยงานของรัฐนำไปปฏิบัติให้ถูกต้อง ซึ่งเป็นไปตามมติคณะรัฐมนตรีที่ให้ถือว่าความเห็นของคณะกรรมการกฤษฎีกาเป็นที่ยุติและใช้เป็นหลักในการปฏิบัติราชการด้วย ภารกิจประการที่ 3 งานพัฒนากฎหมาย เป็นงานศึกษาวิจัยทางกฎหมายซึ่งต้องพิจารณาปัญหาต่างๆของสังคมซึ่งประกอบด้วยข้อมูลของสภาพปัญหา ความคิดเห็นของสังคมในปัญหาดังกล่าว การศึกษาเปรียบเทียบแนวทางแก้ไขปัญหาของกฎหมายต่างประเทศ แนวทางแก้ไขปัญหาโดยวิเคราะห์ผลดีผลเสียและผลกระทบจากการแก้ไขปัญหา และจัดทำร่างกฎหมายเพื่อแก้ไขปัญหาดังกล่าว โดยมีเหตุผลทางวิชาการสนับสนุนที่ครบถ้วน เพื่อเสนอคณะรัฐมนตรีในการให้มีกฎหมายนั้น และนอกจากนี้ยังรวมไปถึงการเผยแพร่ทำความเข้าใจในหลักเกณฑ์ของกฎหมายให้แก่เจ้าหน้าที่และประชาชนอันส่งผลต่อการบริหารบังคับใช้กฎหมายที่มีประสิทธิภาพต่อไป ภารกิจประการที่ 4 การพัฒนานักกฎหมายภาครัฐ สำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกามีวัตถุประสงค์ที่จะให้นักกฎหมายของกระทรวงทบวงกรมเป็นนักกฎหมายที่มีความเชี่ยวชาญ จึงจัดทำหลักสูตรการอบรมเกี่ยวกับการบริหารราชการแผ่นดินซึ่งประกอบด้วยกฎหมายมหาชน การบริหารจัดการ การเงินการคลังภาครัฐ การจัดองค์กรเป็นต้น โดยหลักสูตรจะสูงต่ำแตกต่างไปแล้วแต่ระดับของผู้เข้าอบรม โดยมีเป้าหมายที่จะใช้เป็นเกณฑ์ในการกรองบุคคลเข้าสู่ตำแหน่งที่สูงขั้นต่อไป ภารกิจประการที่ 5 งานพัฒนาหลักกฎหมายปกครองโดยกฎหมายไม่ว่าจะเป็นกฎหมายมหาชนหรือกฎหมายเอกชนจะมีหลักกฎหมายปกครองเป็นฐานรองรับ หลักกฎหมายปกครองจึงมีความจำเป็นต่องานร่างกฎหมายและการให้ความเห็นทางกฎหมายอย่างมาก ภารกิจประการที่ 6 เป็นศูนย์กลางข้อมูลกฎหมายของประเทศ เพื่อเป็นศูนย์กลางในการให้ข้อมูลข่าวสารทางกฎหมายกลางของประเทศ สำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาได้จัดให้มีการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารทางกฎหมายผ่านทางเว็บไซต์ของสำนักงาน โดยสามารถเข้าไปที่ www.krisdika.go.th เพื่อให้บริการสืบค้นข้อมูลทางด้านกฎหมายได้อย่างครบถ้วน บริการถามตอบผ่านทางเว็บบอร์ด สามารถแสดงความคิดเห็นในประเด็นกฎหมายต่างๆ และยังสามารถเชื่อมโยงเว็บไซต์ทางกฎหมายที่น่าสนใจจากทั่วโลก ไม่ว่าสังคมไทยจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางใด สำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกายังคงมุ่งมั่นที่จะพัฒนางานทางด้านกฎหมายอย่างต่อเนื่อง ตามแนวพระราชดำริในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว โดยยึดหลักแห่งความเป็นธรรม เป็นกลางและความโปร่งใส ด้วยความเห็นว่ากฎหมายเป็นข้อบังคับสำคัญที่ประชาชนจะต้องศึกษารับทราบและเข้าใจเพื่อนำไปใช้ในการพัฒนาประเทศสืบไป